<laughs> ปีใหม่หาหลิ้นใช่เฮ้ย สองสาวนี่
ก็มีแต่สรงน้ำพระล้า
โอ้ ไปหาสรงบ่เจ้าอะ
ว่าอยากไปหลิ้นบ้านสาวนวลอยู่
ไปแม่ แน่บ่ แน่บ่ สูงสุดว่าบืนสู้นี่ไป อายุ 40 นี่อยากถอยแล้วเอ้ยนะ
สาวนวล เฮาอยากเป็นแบบคือเขาเจ้าว่าเนาะ แบบเฮาเฒ่าแก่มานะ เฮาได้กินเบี้ยบำนาญแฮงคักๆ เนาะ
เฮ็ดแนวใดซะ
อยากไปอยู่เมืองไทย
<laughs> ไปตอนนั้น
โอ้ย สมัยนี้นะ แบบเห็นผู้สาวขาวๆ บ่ได้ซะเนาะ
เอ้ย
ผู้หญิงใส่โส่งขาสั้นไปจับขาเขาซะ
โอ้ย คือว่าซั่นบาด
ปีกาย
ระวังเด้อ เก็บขาวใช่ไหมเจ้า
ซุมเฮานะ
เป็นแนวใดแล้วคือตัดสินใจมาบาดนี้
ผัวเพิ่น ทั้งผัวแหละไล่มา หนีโลดว่ะ ผัวเพิ่นเฮ็ดอันเมียผู้น่ะบ่ท้องนั่นแหละเนาะเนาะ
อ้าว <laughs> เว้าแล้วมีเมียน้อย
โดย
อ้าว สร้างว่าสตาร์สะโมนี่ ถ้ามาเจอแบบนี้เนาะบาดนี้ กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลบ้านป่าคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ทางสาวนวลก็แล่นเข้ามาทางหมู่บ้านน้องเมย์เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มีเวียกแถวนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนอื่นก็เข้าไปหลิ้นไปแวะไปเยี่ยมไปยามทางน้องเมย์เพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็แชทมาหาเพิ่นหลายหลายเทื่อเนาะ คิดว่าจะแวะมาหาน้องเพิ่น บางทีก็อาจสิมาฮอดแต่บ้านน้องส้มโอ แล้วก็เวลาก็ไล่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยกลับบ้านก่อนเนาะ ก็คือเว้าหั้นล่ะ เพื่อไปเพื่อมาขี่รถขี่รางรถน้อย เฮาก็ไปค่ำมามืดก็ย้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางสาวนวลก็ไปคนเดียวมาคนเดียวช่วงนี้เนาะ ส่วนหลายก็บ่ได้ไปแถวอื่น เบิดหั้นจุดเป้าหมายที่ทางสาวนวลมานี่ก็บ้านส้มโอ แถวนี้ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ้านโพนสิมนี่ละเนาะ โดยบ่เว้าหลายใหญ่ห่างก็เข้าไปหลิ้นไปหัวนำน้องเมย์เพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือได้ยินข่าวว่าน้องสาวเพิ่นก็ได้มาแล้วเนาะ โดย เอ้า ของอยู่ไสน้อบาด โอ้ โอ้ยเสืองามไผน่ะ
โดยสบายดี
โดย
บ่เสื้ออันนั้นมันปลิวเราเช็ด
เออ ผักแก่บ่แล้วเนาะน้องเมย์ ผักแก่บ่แล้ว
นี่นะ
เออ
แก่แต่บางบ่อน กันน่ะเราตัดเด้
ใช่ไหมแม่เฒ่าเราว่าอันผักกาดหัวเราว่า
ขายเด้
เอ้าบ่ เออ เป็นหัวแบบใดว่าเอื้อยไปสิเบิ่งอยู่
มันสิ ยังสิปลูกใหม่อยู่
สิปลูกใหม่อยู่
สิ
ได้อยู่ผู้เดียวบ่
อยู่กับน้อง
อ่ะใช่ชะน้องสาว
ถ้าสบายดีแล้ว
สบายดี
ฮัลโหล น้องเพิ่นอยู่ใน
เออ หังมาได้จังมื้อ
สามสองมื้อสามมื้อ
ใครแน่น้องสาวมาอยู่นำได้บัดนี้เนาะ
โดย
ถ้าแม่เฒ่าก็อยู่พุ่นบัดนี้เป็นได้อาการแม่เฒ่า
ก็คล้ายๆอยู่
ได้ไปหาหมอเลย
ยัง
ถือว่าไข้แล้วบ่ไปเลยหาหมอเนาะ
โดยเพิ่นยังสิไปขุดเหล็กอยู่
แม่เฒ่าหั้นใด
โดย
แล้วว่าสิไปมื้อใดมื้อนี้
ว่าสิไปมื้อนี้แหละน้องเมย์บ่ให้ไป
ใช่เด้คนสวยนี่ คนสวย
คนสวย <laughs>
<laughs> น้องไม้ เฮ็ดหยังเด้อยู่ในฮะ
คือเพิ่นนุ่งเสื้อบ่
นุ่งเสื้อ คือสิบ่ใหญ่เบ้อเร่อเทอกว่าเอื้อยเลยเนาะ
ใหญ่กว่าเราอีก
เออเอื้อยจ่อยแล้วเอื้อยว่า <laughs> เออ
ดีใจ
ก็สิว่าเจ้าพี่แล้วเป็นน้องเรา ป้า
เขาว่าน้องเราได้
โอ้ผู้สวยผู้งามมาดีอันนี้
เขาว่าน้องเมย์น่ะ
บ่เจอกันโดนนานเลย
แม่น
เออเตอขาวเนาะ
เขาว่าน้องเมย์อะเป็นน้องเรา เราเป็นเอื้อยน้องเมย์ว่ะ
เป็นจังไดล่ะคือตัดสินใจมา ติดสงกรานต์บ่นี่
โดย
เออ เงินเดือนได้สูงอยู่บ่เจ้าอยู่
สูง
พอไปพอมาเนาะ
โดย พอไปพอมาอยู่ แต่ว่าเครื่องอยู่พู้นน่ะแพง
บ่
โดย
จะอยู่ไส เวียงจันทน์ หรือปากเซ <laughs>
บ่บอกก็ได้ โดย
เนาะคือลมแท้น้องเมย์มื้อนี้
ลมเลยเมื่อวานแฮ่งลมแรง
สงสัยขาเรามาแล้วก็ลมเลย
แม่นบ่เออลมเย็นสบายลมมานำหลังน้องไม้
ลม แม่น มีคนลมหลายอยู่เนาะลมหลาย <laughs> ยิ้มเลย
เออ เออ มาอยู่นำเอื้อยแหละเบะอยู่บ่นำหาแม่เฒ่านอนอยู่บ่นำเรา
แวะ
โดย ยังบ่ทันได้ไปนอนพู้นนะ
โอ้มาแต่พุ่นน่ะมาแวะนอนพี่เลย
โดย
โดย
เออ
ไปหาเพิ่นอยู่
ปีใหม่ว่าสิไปนอนอยู่
อืม ปีใหม่หาลิ้นใช่เฮ้ยสองสาวนี่
ก็มีแต่สรงน้ำพระล่ะ
เอาไปหาส่งบ่เจ้าอะ
บ่ได้ไปไส
ว่าอยากไปหลิ้นบ้านสาวนวลอยู่
ไปแม่ เอ
อืม
อแน่บ่แน่บ่ มื้อใดขึ้นน่ะบอกเอื้อยเด้อ
โดย
สิได้เตรียมไว้
บ่แม่นสิไปแต่มื้อมันโลดแหละ
เออ
สมมุติว่า มื้อนี้จักค่ำก็สามยังอีก9มื้อ
บ่
บ้านอัน
โดย
เรือนสาวนวลใกล้ๆเนาะใกล้ๆหนทางแม่น
ทิมทางอะเด้ถ้าลิ้นก็ลิ้นต้นตะกบเอื้อยหั้นแหล้ว
แม่นๆไปหลิ้นบ้าน
เอ้า
<laughs> อ่ะมันห่มเด้
สาวนวล แม่นไปหลิ้นบ้านสาวนวลทรงสิม่วน
อืม
ไปนำกันเนาะสองคนเรา ไปหลิ้นนำเพิ่น
อืมไปแล้วก็อันนั้นถ้าว่ามาบ่ได้ก็นอนยากอีสัง
โดยนอน
อืม
คืนหนึ่งสองคืนก็นอนนะ
3มื้อเด้เนาะเขาดิ้นเนาะ
วันที่บ่ฮอดวันที่
บ่แม่นเขามันฮอด5มื้อเออ3มื้อ แบบเขาหลิ้นมื้อต้นติ
เออ
ที่17บ่
โอ้ยไผเว้า
เออฮอดที่15บ่
15
บ่
หือ
วันที่เท่าใดล่ะเขาเพิ่นเริ่มดิ้น
บ่แม่น12ค่ำ 12ค่ำแม่นๆ12ค่ำเริ่มขึ้นมาสรงพระ
12 13 บ่ อืม
เพราะว่า 11ค่ำหั้นเอาพระลงบ่
เอาพระลงและเอาพระขึ้นมื้อสุดท้าย
อืม
เออสังขารแล้ว
มื้อเอาพระลงนี่แหละสิไปหลิ้นนำสาวนวล
เมื่อพระลงนี่14บ่เนาะล่ะ
หือ
เออ13
13
เออ 13
อืม ป๊าคนเต็มวัดเลยได้บ้านเอ้ยค่ะ
โอ้
สงพระน่ะแหย่กันเข้าแล้ว <laughs> สงพระ
ส่ง
บ้านใหญ่เด้เออ ไปหดพระหดสงฆ์นี่โอ้ย
โดย
ถ้าไปปกติเอ้ยไปนี่ เก้าวัด
อืม
แถวเซโน
กาย กายก็ได้
ไกลก็ได้บ่ ไกลบ่ได้ให้มันคงเก้าวัด
เฮาไปหว่างปีกายนี่ค่ะฮอดเก้าวัดเสยเปาะแบบไปตอน2โมงมาเรือนพอดี5-6โมง
เออ ป๊าโธ่
เก้าวัดพอดีเลย
อืม
เก้าวัดพอดีเลย
เก้าวัดพอดี
นั่งรถก็จนหูขี้บาน
แต่ว่า
เออ
วัด วัดสุดท้ายหั้นกายซ้ำ
เอาว่าซั้น
เฮ้ย <laughs> มันบานอยู่แล้วอะนะ
บานแล้วเจ็บหมดเลยหลัง
เออ แม่นแหละแต่เอื้อยขี่รถลงมานี่ก็ยังมึนมาแล้ว
เออสำนวนทักหาเมื่อวานนี่บ่หรือว่าโทรบ่
<laughs> เมื่อวานนี่บอกเออวานนี่แหละไอ้เสร็จหา
เออ แชตหาเราเขามาตอบจักโมงวะตอบ3โมงบ่
จักแล้วตอบเลยเอื้อยฮอดเซโนพอแฮง
โอ้ เราว่าอ้าวสำนวนทักมาบ่วะ
<laughs> อืม
ก็ลง
แต่สงกรานต์ก็ไปอีกแล้วเนาะล่ะเนาะ หาเงินเนาะหาแต่หนุ่มแต่น้อยใหญ่เฒ่าสิได้นั่งใช้เงิน
<laughs> ทรงสิบ่ใช้ดอกสำนวน
<laughs> เป็นอะไร
ทรงสิหาต่อลางคนก็ยังหาต่อ
ว่า
อ้อยการ ถ้าว่าเราได้
เอื้อยคิดในชีวิตเอื้อยนี่สูงสุดว่าบืนสู้นี่ไปอายุ40นี่อยากถอยแล้วเอื้อยนะ
สำนวน
หึ
เราอยากเป็นแบบคือเขาเจ้าแน่เนาะแบบเราเฒ่าแก่มานะเราได้กินเบี้ยบำนาญแฮ่งคักๆเนาะ
เขียนอะไรซะ
อยากไปอยู่เมืองไทย
<gasps>
สู้สิคัก
อยากกินเบี้ยบำนาญแนวใด
เบี้ยเขาเฒ่าเด้แบบเขาเฒ่าหั้นนะ
โอ
โอ้ย้บ่แม่นตำรวจทหารเนาะ
เนาะ
โอ
ตำรวจ
โอ้แม่น
้
ทหาร
ความน้องมายบ่แม่นตำรวจทหารบ่ได้กินเด้ล่ะเอ้ย
ครูอาจารย์ เราก็ไปเข้าตำรวจทหารก็ประมาณอายุ40ก็พอ
เออ
เราจั่งบ่ได้ทุกข์
เสียเงิน
สิไปบ่ <laughs>
ฮะ บ่ไปเราย้านถูกปืนเขา
เอ้า
<laughs> ไป
<laughs> มันบ่มีสงครามหรอกคุมื้อนี้
บ่ไปซ้อมหั้นนะซ้อมยิงปืนน่ะเอื้อยน่ะตาย้าน
อืม ไสเจ้าเห็นอยู่ไส
เห็นในโทรศัพท์
อื
<laughs>
ม
จริงเสียงปืน
<laughs> อืม
ย้านแต่
หนาวบัดนี้สิแกงหน่อไม้พี่น้อง
เด้แกงหน่อไม้นี่ก้อนนี่
แปลก แปลกแรงเซา
คือเขียวๆ
แปลกแรงเนาะ
<laughs> มีหน่อไม้ไปจัก
แปลกแรงสาวนวล
ฮะ
ปีใหม่ปีนี้หั้นหนาว
อืมสิได้ดิ้นอยู่บ่ล่ะ
ร้อนร้อน
บ่ม่วนดอก
ร้อน
อืม
ปีนี้
เออนะไผสิเล่นน้ำข้อยบัดนี้
ไผก็ว่ามันบ่ม่วน
เป็นจั่งใดชุมเจ้าตื่นเต้นอยู่บ่ใกล้ฮอดสงกรานต์น่ะความรู้สึกฮะ
ม่วนนะ
มันบ่มี
บ่
สมอยอยู่ <laughs> อ้าว
มีเงินแล้วตื่นเต้นเดะถ้าบ่มีเงินแล้วจะม้อย
เป็นหยัง
อ๋อมีเงินเราต้องไปส่งพระส่งเจ้าเราก็ใส่น้ำมันรถจักเมียจัก50ก็พอแล้ว
อ้อ
อืม <laughs>
เฮ็ดกินกินบ่อยาก
เอาบ่กินก็อย่างแรกเลยไปส่งพระ
เอื้อยน่ะแต่ยังสาวน่ะนั่งเซยอยู่เรือนเฉยบ่ได้ไปลิ้นไสแหละสูงสุดก็คือไปส่งพระคือเว้าล่ะเออ
แม่นบางทีก็
แม่น
ย่างไปวัดใกล้ๆนะ
บ่ได้ไปหลิ้นไส
อืมคือกันบ่ชุมเจ้าอะ
แม่น
เออ
มีแต่ว่า
เพิ่นหั้นเว้าง่ายๆกับผู้ว่ามาโหดก็นั่งยัดงิ้วเซยแล้ว
เข้ามาแล้วเข้านอน
เขาก็บ่กล้าโหดแล้วยันงิ้วเปียก <laughs>
นิ้วเปียกจักสิมาซักให้เราบ่
อืม คือสมัยรุ่นนั้นเอื้อยยังสาวเนาะ รุ่นอายุ17 18ผู้ว่าบ่หาเลาะโหดตามบ้านได้
อืม
บัดคุมื้อนี้บ่แล้วบ่มีแล้ว
เออ
มีแต่พากันลิ้นเป็นกลุ่มแล้วตามถนนหนทางคุมื้อนี้
ตามบ้าน สีดน้ำจี้มื้อวางปีกายเรากินกับขู่เขาหัวจะโน น้ำสีเต็มถังสีหั้นนะ
เออ
มาถอกใส่หัวเราถังสีนั่นแหละตบตบตบหัวเรา
อืม ดูบหน้ายังบ่พอยังตบหัวอีกบ่
สีเขียวซะ
<laughs>
ไปใส่ไปสงพระเขาจนแนมหน้า
เรา เราตีเต็มแขวเขาเฮ้
บ่
เออปากดีแหละเต็มมาเลย
เขียวจนเบิดแถวนี้
เอาเด็กน้อยเด้มื้อคืนตอนเราไปกลางคืนเด้ไปอันน่ะไปเรือนแม่เฒ่าบ่ อันเด็กน้อยในบรรทัดเด้สามคนซ้อนรถกันยังบ่ทันได้ฮอดสงกรานต์ประมาณมื้อซืนนี่แหละ
อืม
ว้าย จีดจีดลิ้นนะลิอันไปนำไปนำว่ะบ่ว่าจั่งซี้ กลับโลด ว้ายไปมาสีดน้ำน่ะโอ้ยเขาว่ามันบ่แม่นสงกรานต์เด้อว่าแหละ
<laughs>
เก็บแรงไว้กินข้าวเด้อ
<laughs>
ผู้ลางคนก็โหดอากอากจอดรถแล้วแบบตีดังอีกเป๊ะเป๊ะเป๊ะ <laughs> โอ้ยบ่ได้เอื้อยรับบ่ได้ตอนนั้น
คัน อุ๊ย สมัยนี้
หือ
แบบเห็นผู้สาวขาวขาวบ่ได้ซะเนาะอันแบบ
เอ้ย
ผู้หญิงใส่ส้งขาสั้นไปจับขาเขาซะ
โอ้ยคือว่าซั่นบาด
ปีกายนี่เดะ
ระวังเด้อเก็บขาวใช่ไหมเจ้า
ซุมเราน่ะ
<laughs>
แก๊งเดิกซุมเราน่ะ
บ่
แม่นแก๊งเดิก
เก่งเลิกอิหยังเก่งเลิกดิ้นเลิกลื่น
บ่
อ้าว
<laughs>
<laughs> จักว่าแนวใดเนาะน้องมาย
ตั้งชื่อว่าแก๊งเดิกแต่ว่าบ่ได้ไปอันนั้น
อื ม
เราคือจ่อยสำนวนนี่
ใช้จ่อยหุ่นงามอยู่พอดีๆเด้นี่
ฝรั่งชอบ
น้ำหนักเท่าใดก็
หึ
น้ำหนัก
42
น้ำหนักเรา 44
44
ตอน
ผู้น้องเดิน 2โล
ตอนหา ตอนน่ะขึ้น46
อืม
คือลงไวแท้วะ
ฮะ แนว
คือลงไว
อ้าวบางมื้อก็กินข้าวบางมื้อก็บ่กินข้าว
อื
มันก็ขึ้นก็ลงหั้นแหละ
ม งามแล้วพอดีงามได้สิบเจ้านะ
เราอันสาวนวล เราอายุ30ปีหรือ40นี่แหละ
รู้ชะตากรรมตัวเองเลย
แนวใด ผู้แหละ เป็นแนวใด <laughs> ชีวิตดีขึ้นบ่ โอ้ก็ดีเด้
ดีขึ้นทุกมื้อเลยมื้อนี้ก็ดาย
โอ้สันติ
จั่งบ่มีมารมาเบียด
<laughs>
<laughs> เนาะสาวนวล
ดีแหละมีแต่ข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆ
แม่น มีแต่ข่าวดีเข้ามาเนาะ
เรามีแต่เสียเส้น
อืม
เราน่ะ มีแต่ความสุขแต่เราอยู่อันนี้นะ
อืมดีเลย บ่เศร้าบ่โศกบ่เหงาหมอย
เพราะว่าแม่นบ่เศร้าบ่โศก แบบ อันอิหยังที่บ่ดีเราก็ผ่านไปหมดแหละ อิหยังที่ดีเราก็
โอ
เราเฮ็ดให้มันดี้ที่สุดสาวนวลเนาะ
เฮือนชานนั้นเป็นก็ได้เด้ก็ดีเด้ชีวิตเจ้า
แม่น แม่นเราเฮ็ดให้ดีที่สุด
บ่ได้เอากระสอบอันเลาะตามทางแล้วแม่นบ่
แม่น
อืม <laughs> ดีขึ้นเยอะแล้ว เออมีแต่หาเงินใช้บาดนี้ บักพริกหมักพาย เก็บไปขายอยู่บ่
แบบนั้นแหละ
<laughs>
<laughs> เราก็เก็บเดี๋ยวเขาเจ้ามาซื้ออยู่สวนนี่
เออ เอ้าบ่
ผักบัวน่ะเราสิไว้ให้มันเป็นหัวแล้วเรา
อืม
สิเก็บมันมาน่ะแม่เฒ่าว่าบ่ให้ขายหมด
อืม
ตากแดด
เออไว้ตากแดดคือน้องส้มโอนี่
หัวบัวได้
แม่นเพราะผักบัว
ผักบัวผักบัวเดยบ่
ของสาวนวลเลาซื้อให้มึงแล้วหั้นเด้ตัว
บัว
ผักบัวเดย
ผู้ใหญ่ซื้อให้นะ
เอ้ บัวเดยเด้อค่ะ เอาหัวมันไปปลูก
หัวใหญ่เด้อเพิ่นมาซื้อเด้เอาให้เพิ่นครึ่งหนึ่ง
แม่น อืม
อ๋อหัวบักใหญ่หนึ่งของสาวนวลนี่
เออๆหัวใหญ่หั้นแหละ
ตัวสาวนวลเอามาให้ปลูกนะ
เป็นอันน่ะกะทิอันน่ะหัวผักบัวเบียดบ่ ผักบัวพันธุ์ค่ะ เนาะ
แม่นี่เราขยายหมดได้นี่นะของสาวนวลปลูกนะเอออันซื้อมาให้นะ
อืม ถ้าใบมันห่าวก่อนจั่งก้นบ่
แม่น
อืม
โตนั้นน่ะโตน้องเมย์ปลูกหามันตายหมดแล้ว มันบ่ขึ้นดอกปลูกแนวใด
ถ้าเจ้าก้นขายช่วงนี้มันได้ขายเพราะหยังคือว่าได้ขาย เขาไปหั่นอันน่ะกินกับหมากม่วงหมากหยังเด้ แซ่บเดะ
แม่น
เคยกินอยู่บ่ซุมเจ้า
เคย
เออ
มะม่วงปีนี้ดกเนาะ
อือรกแฮงหล่นก็หล่นหล่นหลาย
ส่ำสิกินเดะ สำนวนส่ำสิกินได้ในป่าซุมเราไปเก็บกิน
อยู่ไส
ในป่าพู้นแหละ โอ้ บักหลายหนึ่ง
โอ้นึกว่าป่าแถวนี้นะ
หมากไฟ
บ่ใน
มีบ่หมากไผ่แถวนี้
บ่มี บ่เคยเข้า
อยู่หลัก11เนาะ
ถ้าเข้าก็เข้าหาเห็ดหั้นแหละ
อยู่หลัก11น่ะมี
โอ
มีห้ลายแถวบ้าน
ทางบ้านเจ้าเด้บ้านแม่เฒ่านี่
แม่น อันนั้นแหละ
มีเต็ม
เออเอาไปให้เอื้อยกินหน่อยเด้อหมากหวานๆ
มีหลาย คันมันบ่เบิด
ไปบ่แหละ ไปเข้าป่าเข้าดง
ไปบ่
<laughs> กับปลามี
หาหมากไผ่
สาวนวล
แล้วบ่
ฮะ
ไปหาหน่อไม้บ่
มีแล้วตอนนี้
มี
หาหน่อไม้ไส
ไปหาหน่อไม้อยู่
อยู่หอ
<laughs>
ในห่อเขาได้หน่อบักใหญ่
เขาได้หน่อบักใหญ่
โอ้ซั่นติ
ส่ำขานี่
อย่าแหละ บ่พาสำนวนไปลำบาก <laughs>
<laughs> มันโหกแต่บ่
บ่
บ่
มันข้ามทุ่งไร่ทุ่งนาไปอีก
อืม โอ้ไกลเติบ
มันก็ไกลเติบ
อืมน้ำนี่ได้ซับบ่เป็นบ่น้ำนี่กอเขียวงามอยู่
ก็อันนั้นอยู่
หน่อไม้หยังหน่อไม้เลี้ยงน้อง
หน่อไม้เล้งน้อง ผู้แม่บุญเอามาให้น่ะ
อืม อืมรดน้ำดูๆมันก็ออกไวคือว่าแหละ
โดย คือ
ไสน้อสาวมอสาวแม่นี่อยู่เรือนอยู่บ่
ว่าซอนโมเพิ่นนอนอยู่เรือนเมื่อคืนนี้ก็
อืมเป็นหยังน่ะ
เพิ่นมอดไฟเพิ่นไปไสแล้วบัดนี้
อืม
คือเห็นอยู่
บ่แม่นขุดเหล็กบ่
ไปขุดเหล็กติ
เลาบ่อยู่บ่มื้อนี้
บ่รู้เดะ
คือว่าอยู่ยามมื้อเช้านี้ไปไสแล้ว
อืมเจอเราออกไปนอกนี่
มื้อแต่เจ้าโทรหาเราหั้นเดะ
อืม
เราเห็นเลาอยู่ บัดแล้วก็จักขี่รถออกไปทางใด
เป็นแนวใดแล้วคือตัดสินใจมาบัดนี้
ผัวเพิ่น ทั้งผัวแหละไล่มา
อืม
หนีโลดว่ะ ผัวเพิ่นเฮ็ด อั่น เมียผู้น่ะว่าท้องอิหยังแหน่เนาะเนาะ
อ้าว <laughs> เว้าแล้วมีเมียน้อย
โดย
อ้าวสร้างว่าสตาร์สะมอนี่ถ้ามาเจอแบบนี้เนาะบาด
อั่น สาวโมว่าไปเบิ่งให้แหน่ดูว่าย้านมันกลับเข้ามา อั่น เอาไดไปขาย
อืม
ผู้สาวโมหั้นแหละ ย้านผัวเอาไดไปขาย
เราบ่ย้านว่าซะเราอยู่ช่องแม่ลูกแม่นบ่
บ่ย้าน
ยันว่าผัวเราเข้ามาอันนี้นั่นมาปะอาหย่ากันแหละ
ย้า เมื่อวานนี้สิกลับไปอีกอยู่
อืม
แล้วบ่กลับแล้วเลาจ่อย สาวโมมา
จ่อย
แม่น
ทั้งลูก
ลูกก็
เออ
ลูกทั้งจ่อย
จ่อย
อาโต
สาวโมน่ะหุ่นดีเดะจ่อย
<laughs>
อือ
ผัว
เราคิดหลายบ่
หั้นผมจนบางเบิด
อื
เอาไปเอามาส่ำนี้ขาว
ม
เมื่อวานนี้อาบน้ำแต่งตัวคือดูดี
เอ้าสร้างว่า เราเปลี่ยนแปลงตัวเองบ่บัดนี้
โดย บัดมามื้อเช้านี้กำลังสิว่านั่น เอ้า ไปอยู่เรือนแม่เฒ่าคือว่าอาบน้ำอาบในมานี่ทรงสิบ่ได้อาบบ่จัก
อืม
บ่ได้เว้าใส่เลาดอก
อืม
บอกเลาแล้วเด้ว่าออกมาแต่เขาแล้วบ่กลับไปหาเขา
อืม
กลับไปแปลว่าเจ้าโง่
จักเราสิฟังหรือบ่เนาะ
<laughs> บ่เลาก็พังอยู่เลาก็
อืม
ไป จะมาอยู่พี้เลยบ่เขาว่า
โอ้
นั่นแหละ
กบปลายสาเหตุน่ะคืออันน่ะผัวเรานี่ไปดิ้นอันน่ะผู้สาวอื่น
มีผู้สาวบ่
จนมีลูก
บ่ถือพาติก็บ่รู้
อ๋อฉะนั้นแหละมีลูกสิวะ <laughs> เออ
ถือพาก็มีลูก คือว่า
ซะบ่
น้องงงเอา
อ้าว
มันก็คือกันนั่นแหละ
อืม
ถือพาเขาก็ว่ามันยังบ่ทันมีลูกเลย
อืม อ่ะก็มีแหละ
อันนั้นก็มีแหละ
อ้าวมีลูกเขาก็ออกมา
บ่แม่น
<laughs> เราก็บ่รู้
ถือพาก็มีลูกมันก็อันเดียวกันนั่นแหละเนาะ
อ่าก็แม่นแหละเออ
ถือพายังคาท้อง
เออถือพายยังคาท้องคนออกมาก็คือแบบคลอดลูกแล้วออกลูกแล้ว
เออ ถือพา เออ
อืมได้จักเดือนแล้วฮะ
บ่รู้แหละ
อืมได้ยินไผสะเว้าสาวโมเว้า
อะได้ยินแม่เฒ่าเว้า
อื
เลาเว้าสู่แม่เฒ่าฟังติ
ม วันนี้สงสัยเราเจอนะเนาะสาวโมเนาะ
ดีคือกัน
เขาไล่มาเดะซะ เขาไล่มาก็มาอะแม่น
ผู้ชายบ่ไล่ อืม
ทางแม่ทางผัวก็เขาก็ปะผัว ปะลูกชายเขาเลยเขาบ่รับ
อืม อืม
ลูกชายเขาก็ปะเมียบัดนี้
โอ้เว้าแล้วเขาถิ่มเขาปะกันแล้วเนาะเอ้ยน้องเขาก็ได้
แม่นเอื้อยน้องก็ปะผัวบัดผัวบัดปะเมีย
อา อืม โอ้ยเป็นตาดูโตนเนาะดูโตนชีวิตสาวโม
โดย
ไปเอาลูกเอาผัวก็ว่าสิดีขึ้นมาแฮ่งแย่กว่าเก่า
โดย
ฝนสิตกแล้วมื้อนี้
บ่นะแดดออกนี่
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเลย
เมื่อวานนี้ครึ้มอีหลีแล้วฝนบ่ได้ตก
อืม
น้องเตี้ยเพิ่นสิขึ้นเรือนแล้วบ่
จักแล้วเอื้อยก็บ่รู้
คือว่ามานะเพิ่นว่าเพิ่นสิขึ้นปีใหม่
อืมจะไปดินำลาวแล้วบ่
เราถามเพิ่น
เออ
ว่าสิไปนำเพิ่นอยู่
<laughs> บ่ ย่างไปดินำลาวเนาะ
โดย
อืม
เห็นเพิ่นมาอันหยังเกาะซาวน้ำ
อืม
ให้มันใสเดะ
สูบน้ำ
อืมๆๆ
ซาวน้ำ
สูบน้ำ
เออสูบน้ำก็สูบ
สาวน้ำสูบน้ำ <laughs> เออ
คนละแบบ
เอามื้อนี้ก็เอื้อยก็แวะมาลิ้นถามไถ่
โดย
นำน้องเมย์น้องมายบัดนี้เนาะ
โดย
ว่าสิแวะเข้าไปหาสาวโมให้เลาไปอยู่ก็อย่าแหล้วซั้นน่ะ
จำนวนมาแหละแต่เรือนเพิ่นน่ะ
โอ้ยังบ่ได้เข้าไป
เอา ก็ไป
<laughs> เอ้าย้านว่าเลาบ่อยู่คือสะเมาะอยู่นั่นแหละเอื้อยจึงแวะมาถามเจ้าน่ะ จักหน่อยจั่งย่างไปซะเนาะ
คือได้ยินเสียงเด็กน้อย
ได้ยินแว่วๆอยู่เนาะ
โดย
อืม
ก็สิอยู่ในนั้นนะ
แม่นบ่
แม่นมื้อคืนนี่นะเราเห็นอยู่อันคนอยู่ในเรือนแต่ว่าบ่เห็นรถว่าแม่นเลาไปไว้อยู่ในนั้นบ่จัก
อืมไปข้างหลังไปจังเนาะ
อืม
ไปบ่เจ้าก็ได้
ฮะ
ไปดินนำลาวบ่ เอาจากในคลิปนี้ทางเอื้อยก็สิได้ขอจบคลิปก่อนนะ
โดย
สบายด
สีบายดี
โอเคพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็แวะมาหาเยี่ยมยามหรือว่ามาหลิ้นนำน้องเมย์น้องมายเนาะ จั่งใดก่อนอื่นก็เว้าผิดเว้าถูกขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศสีครึ้มๆ พี่น้องเอ้ย ก็บ่มีหยังหลาย ก็ทางสาวนวลก็ว่าสิไปหาทางสาวโมเนาะ ก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายให้ว่าให้ไปเบิ่งทางน้องน้ำมนต์หั้นล่ะพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็รอลุ้นคลิปต่อไปเนาะ บ่ฮู้ว่าทางสาวโมเพิ่นอยู่หรือบ่อยู่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวนวลก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี